ชายคนหนึ่งถูกวางยาพิษ ยิงหลายนัด แต่ยังลุกขึ้นได้ ตำนานว่าเขาไม่ยอมตาย นี่คือรัสปูติน เกรกอรี รัสปูติน ชาวชนบทไซบีเรีย ผู้มีชื่อเสียงด้านการภาวนารักษา เข้าวงในราชสำนักโรมานอฟ เพราะอเล็กเซ รัชทายาทป่วยเลือดไหลไม่หยุด จักรพรรดินีอเล็กซานดรา เชื่อว่าเขาช่วยให้เจ้าชายนิ่งสงบ อาการทุเลา ข่าวลือจึงระเบิดจากนักบุญกลายเป็นปีศาจการเมือง คืนหนึ่งปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก เจ้าชายยูซุพอฟ ล่อรัสปูตินไปคฤหาสน์ ตำนานเล่าว่าวางยาพิษแล้วยิง เขายังลุกหนีออกไปกลางหิมะ ก่อนถูกยิงซ้ำ โยนแม่น้ำเย็นจัด เรื่องเล่าจึงยิ่งหนาหูว่าฆ่าไม่ตาย นักประวัติศาสตร์ชี้ว่ารายละเอียดหลายอย่างถูกแต่งเติม แต่ความเสียหายทางภาพลักษณ์ทำให้ราชวงศ์เสื่อมศรัทธาหนักขึ้นก่อนการปฏิวัติรัสเซีย สุดท้ายรัสปูตินคือใครกันแน่ นักบุญ นักฉวยโอกาส หรือกระจกสะท้อนวิกฤตอาณาจักร คุณล่ะ เชื่อเวอร์ชั่นไหน